การพูดความจริง Truthfulness in Islam พ่อสอนลูก ลูกเอ๋ย การพูดความจริงคือหนึ่งในคุณธรรมที่อิสลามให้ความสำคัญที่สุด มันทำให้คนรอบข้างไว้วางใจ และทำให้หัวใจลูกสะอาด ผู้พูดความจริงจะได้รับการยกย่องทั้งในดุนยาและอาคีเราะห์ อัลกุรอานกล่าวว่า ยาอายุฮัลลซีนะอามานู อิตตะกุลลอฮะ วะกูนูมะอัสซอดิกีน โอบรรดาผู้ศรัทธา จงยำเกรงอัลลอฮ์และจงอยู่กับบรรดาผู้ที่พูดความจริง ลูกรู้ไหม คนที่พูดโกหกแม้เพียงเล็กน้อย จะทำให้หัวใจอ่อนแอ และเมื่อชินกับการโกหก ความน่าเชื่อถือก็จะหายไป แต่ถ้าลูกยึดมั่นในความจริง อัลลอฮ์จะทรงเปิดทางให้ลูกเป็นคนที่ได้รับความไว้ใจและบารอกะห์ จงจำไว้นะลูก ความจริงอาจทำให้ลำบากชั่วคราว แต่ความโกหกทำให้เสียใจไปชั่วชีวิต